บ,บ่แม่บิหนอคะจอมฮู้คะเนาวะว่าข้อของในนาลินมือใต้เฮานั่นไดมีสัมพันกับไผเฮามาตอยคะเนาะเสียงอันภายใต้วันมือแน่ได้ก่เปิงอิงลยเปิ้นเมืองใต้รายการปายเมืองเมืองใต้นค่ะเ <c oughs> ต็มลยเจ้าขวัญเมืองปีหน86ข้อของนอลินนลินเมืองใต้เฮานั่นไดเป็นลินขันกำนำเส แต่เหรียก็เป็นเนื้อหินอันแก่ทนแลคู่ของอันออกมาในเหรียญมังใต้ห้อนั้นไหนก็ไม่อยู่หลายเจอหลายเมียวค่ะเนาะเมียวดีน,นึ่งก็เป็นเงินสองจืนสามคำสี่ต้องแหลงหาเล็กหกบุพรัเจ็เหกแปดตั้งจะเทนเก่ามังกานีส 10. บนิควัวสิบอถ่านไผ่เงิบ 12. แอนติมนีสิบสไซเฮง14เสียงกูมิเมียวสิห้าหินขาวเหินลายสิสอดและสิเจก็เป็นเจอขังในคันอันตั้งในเฮามาตวยก่อนขันนะมอเฮอันคุดอยู่ข้าวย่ำเหลวในเมืองไต้ฮานาในก็มีอยู่เจ็ดตีเจ็ดมอหมอตีหนึ่งเป็นหมอปางยุ้งนำตูออกเหตุ จึนเงินตองแหลงแอนติโมนีหมอปังยุ่งในเจมเมอร์สิบหปากปีนั่นเคเขามาคุดเอาเฮกุ้ยกาถึงมาเมื่อปี1เหงแปดปากเกเนี้นั่นมีอิงเกรตเขาก็1ึ่งในคณะกนะุ้ยกาว่าอําไรลรัดป้าไว้วาเจือสังไหนคะมาสืบคุดกว่าแท่งหนคะ่ะสืบมาเมื่อปี1เหงเกปาก 9, ปลายเก้าในคะนะจังตังเป็น คอร์ปอเรชันลิมิเต็ดในคณะไว้หลังลาก้อนขอยเาสืบมาเมื่อปีหนึ่งแห่งเกาปากฮาส์ซิเบตนนในหลวงป่องจึงเมืองหมตุ่มแล้คอมพาอีันอุปกันเสตั้งเป็นการงานหบผักกันวันหนขึ้นแหลกลายเจอจะเป็นคอร์ปอเรชันลิมิเต็ดนั่นในประมาคอร์ปอเรชันลิมิเต็ดในคะ่ะก๋วยกาสืบมาเมื่อหนึ่งแห่งเกาปากหกสิพานนั่นใน จุมเจ้าอนาซึกซัมเลยมาสืบซิมอ,อแปดสืบมาตีสองไหนห้องว่าหมอเฮรัตนาเต่งกีเนกเกยเมกกำนัมที่ออกกอเป็นออกจึนเงินเหกและนี่คือหมอที่สามเป็นหมอเฮห,หมอไซนเนวเวงหมอไซมึงไตปอจจัน ออกจึนและหินปรไรตีมอตีสีห้องว่ามอเฮกะโลออ,อกหินโตลไมต์หินปรารตีและหินโพรไลต์สึบมาดีหมอเฮตีหาในคณะ,ะก็มีดีลอยมากเวียงภายคุนในเหรียญซ้ำออกจึนและวูพรมถึงมาหมอตีหกในค่ะมอหินขาวในหมอกใหม่ออกหินขาว ຫມໍຕິດເຈັດໃນຊ່ໍາເປັນຫມໍທ່ານໄຟເງີກນໍາຫມ້າຫິມນໍາປ່ອງອອກທ່ານໄຟເງີກເຊນກາງແລະໄນຂາດລືອເນາີມໍລອກີນອັນີຕັງຈັນວຽງມືອງປອນກໍອກເຮດຕັງໍາໄວຢູ່ຈົ່ມນັງໄດ້ສິບຄົນຄົນຫັນນນໃນຕອນຕມຮປາງແປກທີ່ິມເບງຕົມກີໃນໃນ25ຫນເດືອນ1ຫງກາປາງ63ບານ ในหมอในหินซะม,มีเล็กแหลบูพัมเตออกโยหกสิาลนตันในเยา้าพอหอมาตัวในเล็กในมีตีเมืองใหญ่เก่งตุงหมอกใหม่เก่งคำเจในเกาะอ,ออกตั้งน้ไว่โยาตอนตาเง,งินนั่นในลเลเซหมอปางยงยาญ่ในรัตนาเต่งกี้หมอทใ้เย่า,ยยาก็ตั้งออกคงในเหลียเจเมืองว่าก่อออกตั้งน้ำ จอมหลีนเหรียญเมืองไต้ในหมอกใหม่เจ้าในก่อมีไว้อยู่ค้าสืบมาในนาลินเมืองไต้ห้าวในกาะมีมาแทงกาะเป็นต้องเหลียงไหนค่ะอันป้าคัมอิดอิดอีในไหนออกตีไฮโวจามกาและลังคือไหนค่ะในนาลินเมืองไต้ห้าวในเกาะสัม่มไปมีมาแทงคัมไหนค่ะคัมในหนกหาะห้าวเตหันตตปอดนาลินเมืองว่ากาะออก จอมนํานคองก็คึงไดอยู่พรองไหมคะเนาะนี่คืออํานั้นน้ํามันแรงน้ํามันแรงไหนคะ,นะเนาะเอ็มทีโมนี่ในเมืองใต้ออกกุฏิติอยู่ค่ะไซเฮงก็ลาหันออกกุฏิแมงกานิสออกวดโหปองถ่านไฟเงินซ้ําออกรอยเยียวสีป่อนํามานําปองต่องคี้เพิงตนปุงป่าแคมแล ันลัยปลองอันมีิมตัง้งโหลดไฟกะลอตาจิต,ต้นตาคู่ของที่เฮาฮ้องว่าเป็นเสียงไหลคัเนาะเป็นแสียงในในนารินเมืองใต้เฮานั่นไหนกํนําติออกเนเมงกุดนี่ค่ะเปิ้นฮ้องว่าเสียงเมืงกุดเมืองมิดนี่ค่ะเนาะมืงสู่เจนัยก็มีอยู่ค่ะในเมืองใต้เฮานั่นไหนที่ออกเฮอันไปพอมีชื่อเสียงนั้นและสังอันไปหาหันนั่นไหนก็ยังตึก,กึกว่าอยู่ตั้งหนําในะค่ะเนาะ ตอนตาเนอตอนได้ในก่อเสีงอ่านไต้ถ้าเขาเลยเอาโคกของเนอหลินมืงไต้เขาไหนมาฝากปล่อยพี่น้องเขาขนาดนคะพระข้าวก็ให้ยืมยำว่าวันลือนปีเข้าย่ำอันตีป่อยพี่น้องไว้ก็เลยมาถอมยินวิดีโอที่ข้าวออกลงในก ในเมืองไต่เฮาในนาหลินเฮานั่นไนก่อเดสืบหันเดซอกหาพวกของอันมีกาขันอันมีในหลินเมืองไต้เฮานั่นไนก่อเดมีนําเลือเจหนองตีข้าวไรต่อไต่ไข่ในกว่าในค่ะย่อนกระเบนนั้นสังเจ้ว่าข้าวไรอันพิษอันถูกกว่าในก่อมันพิษเบิงกว่าทีริญในก่อแค่นต่อไปวางค้องบันค่ะนะข้าวก็อยู่ที่ในเสลย์ย่อนนอมไว้อยู่ค่ะ สังเจ้าปอยพินอค่ะอวยกอค่ะนะไหลมีตื้อตังไหลหู้ไหลหันจึงเหอแทงไหลกอมีลองสังไข่เต้าไก่ไข่เนยไข่ลาดเนยแทงในกอแค่นต่อคอมเมนต์มาใต้วิดีโอในีไหนคะเนาะอ๋อค่ะตอนตาปอยพินอค่ะอวยกอค่ะนาะตีเข้ามาาหมึกนหลกอสังเจ้าว่าย่างแปรรูปทดติดตามในกล้องอยู่ทั่ค่ะกคาย่างแปรรูปทดซับไข่กล้องอยู่ทั่วพักคที่เป็นไต้เวอร์ชั่ยไหนกอแค่นต่อกดติดตามไว้ค่ะเนาะ วันเมนื่อนั้นสังเจว่าเขาแล,ล้วลงในก็ปล่อยพี่น้องค่ะก็ไดได้หันกันเดียวกันยินซุให้ปลอาา่อยพี่น้องค่ะกูติติกูม,มุม,มึงนะคะให้อยู่ีกินวันให้อยู่กดยนือสกันก็ก็ั้งเสียงใน,นค่ะเนาะมังสค